สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลานะครับ วันนี้เรามีสินค้าใหม่นะครับ มาแนะนำนะครับ เผื่อร้านค้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เอาไปวางจำหน่ายนะครับ หน้าร้าน นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นปลากระเบนนะครับ น้องๆในทีมงานของโชคอ่างทองนะครับ ออกแบบมานะครับ แล้วก็วาดลวดลายนะครับ อย่างพิถีพิถันนะครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เหมือนปลากระเบนจริงๆนะครับ มีหางนะครับ มีใบหลิวนะครับ ใส่กับเบ็ดนะครับ คุณสมบัติพิเศษนะครับของปลากระเบนตัวนี้นะครับ ข้อ1เลยนะครับ หลักๆก็คือ เก็บตัวเบ็ดได้แนบสนิทดีนะครับ ตัวเบ็ดไม่พลิกไปมานะครับ ข้อ2ก็จะเป็นพวกน้ำยางนะครับ หลังนี่นุ่มนะครับ ไม่นิ่ม แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับ ข้อ3นะครับ ข้อนี้สำคัญเลยนะครับ สินค้าของเรานะครับ ออกแบบมา ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ แล้วก็คิดว่าปลากระเบนนี่คงยังจะไม่มีใครทำมานะครับ ร้านค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ เราขายในราคาที่ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ แล้วก็เป็นราคามาตรฐานนะครับ ขอบคุณมากครับ